ผม มีนามชื่อเล่นว่าตุ้งชื่อจริงชื่อลุงนิรันดร์สิงห์ขอน ที่นี่ตำบลตกพรมอำเภอขลุงจันทบุรีบ้านสตอใหญ่ครับ
ถามว่ามาวันนี้ รู้ว่าพี่ตุ้งเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่รักการเกษตรโดยเฉพาะทุเรียนและที่สำคัญท่านใช้มาถึงเป็นระยะเวลา5 ปีแล้วใช้มาต่อเนื่องด้วยวันนี้เป็นอย่างไรผมจะถามคำถามแรกกับท่านครับ
อืม
ครับ
พี่ตุ้งครับ ที่นี่ พี่ตุ้งมีการปลูกทุเรียนเนี่ย กี่ไร่ครับ
ประมาณ10 กว่าไร่ครับ14 ไร่ได้
10 กว่า
14 ไร่
อืม
ครับ
กี่ต้นครับเนี่ย
ประมาณ300 กว่าต้น
300 กว่าต้นมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
มีหลักๆเลยก็คือหมอนทองรองลงมาก็จะเป็นกันยาว แล้วก็พวงมณีนกหยิบ
นกหยิบนี่ก็ลูกมันต่างยังไงครับกับทุเรียนอย่างอื่น
มันจะคล้ายๆหมอนทรงคล้ายๆหมอนแต่หนามจะละเอียดกว่าแล้วอายุการเก็บเกี่ยวมันจะไวกว่าหมอน
หยิบใช่
ทุเรียนนี่อายุเท่าไหร่ครับที่ปลูกเนี่ย
ตั้งแต่30 กว่าปีลงมาจนถึงอายุ2
อืม
ปี1 ปี
อืม
ตอนก่อนจะรู้จักนะครับก่อนจะรู้จักคู่หูเนี่ยตอนนั้นเป็นไงบ้าง
อืม
การเพราะมัน30 ปีก็มีอ่ะ
อืม
มันหลากหลายมากเลย
ใช่มันหลากหลายรุ่นแต่ก่อนต้นทุนมันก็เยอะอ่ะทั้งยาลา
ต้นไหม อืม
ยาขแมง
อืม
แต่พอมาหลังๆนี่แต่มารู้จักคู่หูก็ลดต้นทุนเรื่อง ยาลาไปได้
5 ปี
ปีนี้
อ๋อ
2 ปีที่แล้วเพิ่งได้ล้านกว่า
2 ปีที่แล้วได้ล้านกว่า
อืม ได้ล้านกว่า
บอกปีที่แล้วได้3 ล้านกว่า
ก็หมายความว่าปี62ได้ล้านกว่าปี63ที่ผ่านมานี่
ใช่ อา
ใช่
3 ล้าน
3 ล้าน
ขึ้นมาเป็นอีกเท่าตัวเลยนะโอ้โฮแล้วตอนแรกเชื่อเขาไหมอะ
อ๋อเหรอ
ตอนแรกไม่ค่อยเชื่อ
อืม
พอได้ลองใช้ต่อเนื่องมันก็ดีอ่ะ
อืม
ดีตอบโจทย์ลดต้นทุนได้มันฟื้นฟูสภาพได้เร็วขึ้นฉีดใบแล้วฉีดต้นฉีดลงดินด้วยให้มันกินมันจะช่วยในเรื่องการแตกใบอ่อนได้เร็วขึ้นแล้วก็ฉีดเร่งใบอ่อนก็ทำให้ใบแก่เร็วขึ้น
จากวันฉีดวันแรกอะเราเลยเห็นผลกี่วัน
อาทิตย์หนึ่งถึง10 วันแต่ก็ต้องใส่เข้มข้นหน่อยครับแล้ว
อืม
ตอนนั้นผสมยังไงบอกคำว่าเข้มข้น
ค่ะ
เข้มข้นก็จาก1เท่าจาก1สวนก็เป็น2สวนอะไรเงี้ย
อืม
จากซองหนึ่ง
ก็เป็น2ซอง
เป็น2 ซองน้ำกี่
ฉีด
ต่อน้ำ
ลิตร
น้ำ1,000 ลิตร
อ่า
หน้าแผงก็อยู่ประมาณ110เขาก็มาซื้อเรา105 บาท
อืมใช่ค่ะ
เขาไม่ชมหรอไหม
เขาว่าผิวมันสวยดีลูกใหญ่ใช้ได้
อ๋อผิวสวยลูกใหญ่
น้ำหนักต่อลูกเป็นไงครับ
ก็3 โลขึ้น
มันจะเท่ากันกับทุกลูกไหมครับ3 โล
ก็มันก็อาจจะมีต่ำกว่าบางแต่ก็ส่วนน้อยใช่ครับส่วนน้อยมันจะติดปัญหาเรื่องใบองใบอ่อนอะไรเงี้ยแต่ก็ได้ตัวนี้ช่วยฉีดเร่งใบอ่อนแก่ไว้
อืม อ๋อๆ อ๋อตอนช่วงใบอ่อนใช้ยังไงอะคะใช้ไง
ก็ใช้ปกติครับหนึ่งชุดต่อน้ำ1,000 ลิตรแต่ถ้าเร่งด่วนก็2 ชุดเลย
กี่วันฉีดพ่นทีหนึ่ง
7 วัน2 หน
อ๋อ
ยิงในช่วงใบอ่อนน่ะฉีดไปเถอะ แก่ไวทำให้ใบอ่อนกลางไวขึ้นพ้นวิกฤตได้อยากใช้เปิดใจลองใช้ดูครับครั้งแรกอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผลถ้าใช้ต่อเนื่องกันประจำแล้วจะรู้ อย่างทุเรียนใบเป็นไม้กวาดเนี่ยมันตอบโจทย์ได้ดีฉีดทั้งใบแล้วก็ฉีดลงโคนลงดินน่ะ มันจะทำให้ใบฟื้นตัวได้เร็วต้นฟื้นตัวได้เร็วลองเปิดใจดูครับ
ที่สำคัญคือต้องต่อเนื่อง
ครับ
พี่ตุ้งใช้ต่อเนื่องมาถึงเป็นระยะเวลา5ปี
ใช่ครับเพราะว่ามันใช้แค่ชุดเดียวก็มีบวกโรคแมลงอะไรไปในตัวด้วย
อย่างฮอร์โมนจับใบ
มันจำเป็นต้องใช้ครับมันก็อาจจะมีเสริมบ้างนิดๆหน่อยๆเป็นบางช่วง
อ๋อ
และปุ๋ยทางดิน
แต่ตัวนี้ จะขาดไม่ได้ใช่ตัวนี้
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้
ครับ
คาดว่าปีนี้ประมาณเท่าไหร่
เกือบ5 ล้านถึง5 ล้านเนี่ย
ก็ไม่ต้องเชื่อเรา
ครับ
ครับ
ไม่ต้องเชื่อเราทั้งสี่เลยนะคะเพราะว่าให้ต้นไม้เป็นคนตอบดีกว่าลองใช้ค่ะแล้วก็ให้ต้นไม้เป็นคนบอกเองว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรนะคะ
ครับ
ครับ
เอา